สวัสดีครับผมมาร์ทมาโชฮะวันนี้อยู่ในรายการ VlogHappened อีกแล้วนะ วันนี้พามาดูงานเปิดตัว Fujifilm ตัวใหม่ของเขาฮะตัวนี้เป็น Instax Mini 99 นะ เรียกว่าเป็นฟังก์ชันใหม่แบบใหม่มากๆ แบบไม่เคยเห็นใน Instax ตัวไหนมาก่อนเลย มีเยอะแยะมากมายฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาอธิบายว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ตอนนี้อยู่กับพี่บอมแล้ว วันนี้มาเป็น X Photographer แล้วก็มาแนะนำกล้อง
ครับผม
Instax Mini 99 ตัวนี้ด้วย
ใช่ครับผมก็สำหรับ Mini 99 ตัวใหม่คุณน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันมีฟังก์ชันอะไรแบบให้หมุนปรับเยอะมาก
เยอะเยอะมากเยอะมาก อันที่เป็นทีเด็ดของเขาเลยฮะ อย่างอันนี้ก็คือเรื่องของ
แสงจริงๆอ่ะตัวเนี้ยเมื่อกี้น่าจะเปิดให้ดูกันไปแล้วเนอะว่าตอนที่เปิดหลังฟิล์มอ่ะมันจะมี 4 มุมภาพใช่ไหมสี่
เป็นเหมือน LED
มันจะมีไฟ LED อยู่เป็นสี่ดวงเล็กๆ แต่ละอันน่ะก็ทำหน้าที่ปล่อยสีตามที่เราหมุน อย่างเช่น faded green หรืออะไรแต่ละอันก็จะแบบปรับสีกันไป แต่ว่าที่ผมชอบส่วนตัวมากที่สุดนะคือ LL หรือ Light Leak
Light leak เนอะอันนี้ผมชอบเหมือนกัน
Light Leak คือ ความเจ๋งคืออะไรใช่ไหมแต่ละรูปสุดเรากด10รูปอ่ะมันจะ random
มันจะมุมนั้นมุมนี้ถูกไหม
ใช่มุมนั้นมุมนี้แล้วก็อัน
เฉพาะ light leak หรือว่าทุกอันจะ random
แค่ Light Leak
นั่น
นะ Light Leak random Light Leak random นะครับ
ผมกะแล้ว เดี๋ยวได้ลองกัน
นอกจากตรงนี้ความเจ๋งก็คือเรื่องของไอ้ระบบของเราสามารถ compensate ภาพได้ก็คือชดเชยแสงให้มันมืด
ปกติมันมีไหมใน Instax ผมว่าผมไม่เห็น
เท่าที่ผมลองมามันไม่มี
ไม่มีเนอะ
ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Mini Evo อ่ะมันจะมีแหละแต่ว่านั้นก็เป็นไฮบริดมันเป็นไฮบริดไง
ดิจิตอล หน่อยใช่
แต่ว่าพอตัวนี้พอเป็นระบบเป็นฟิล์มเลยเนี่ยผมว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะ เพราะว่าเราสามารถควบคุมภาพได้มากขึ้น และที่โคตรเจ๋งเลยก็คือตรงนี้ Vignette อ่ะ vignette อ่ะแต่คนไทยเรียกว่า vignette ใช่ไหม
แบบ
มันเปิดปิดได้มันเป็นแบบ physical vignette ก็คือทำให้ภาพแบบขอบภาพมืด
มีขอบมืดนิดนึงเข้ามาอันนี้คือของแท้เลย
ขอบภาพมืดก็ดู ของแท้
ไม่ใช่แบบว่าซอฟต์แวร์แต่อย่างใด
ใช่
คือจริงๆเลยมีบังลงมาแบบฟึบอย่างนี้ของจริงเลย
ใช่มันก็จะดู real มากกว่าเนาะแล้วก็
ได้อารมณ์แบบอนาล็อกมาก
พูดถึงโหมดกล้องต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่าย indoor
ครับ
indoor จริงๆผมว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆ slow sync แหละพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบเปิดชัตเตอร์นานขึ้นหน่อยนึง
มันมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ย speed มันนานขึ้นนิดนึง
น่าจะประมาณเพราะมันเก็บ detail ในส่วนของภาพ ambient ที่อยู่ในเงามืดได้ดีขึ้น ส่วนของที่ผมชอบอีกอันนึงก็คือภาพซ้อนถ่ายสนุกมาก
โอ้โหเป็น station ตรงนี้ด้วยที่พี่บอมดูแลด้วยนะ
เออ ใช่ใช่ ก็ station ภาพซ้อนก็สนุกมากเราก็ครีเอทีฟได้เยอะ
เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูเมื่อกี้พี่บอมถ่ายผมไปแล้วนะ แบบถ่ายผมภาพหนึ่งแล้วก็ถ่ายกำแพงภาพหนึ่ง
อืม <laughs> อ่า
ออกมาหล่อมาก
<laughs> มันไม่เห็นอะไรเลย
คือเห็นแค่เงาพอไม่ต้องเห็นหนังหน้าเอาเห็นเงาพอ
<laughs> มาแล้วก็ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งสุดๆก็คือbulb mode หรือ B mode B mode ตัวเนี้ย เขาลาก shutter speed ได้ถึง 10 วินาที
เฮ้ยเอาไปทำอะไรสิ
10วิ ก็คือจริงๆอะ
ไฟเย็นอย่างนี้เหรอ
ไฟเย็นได้ใช่เอาไฟเย็นเขียนรูปเขียนมันชื่อคนรักหรือว่าถ่าย
โอ้โหไปกันใหญ่แล้ว แล้วเราจะรู้ได้ไงมันไม่ over หรืออะไรเงี้ยพี่บอม
จริงๆอ่ะความสนุกความสนุกความสนุกอย่างหนึ่งของ
มันควรจะมืดๆไปเลย
Instax Camera ผมว่า
อยู่ที่การวัดดวง
มันคือการแบบลุ้นน่ะเราลุ้นตอนที่ภาพมันกำลังขึ้น
เอาเว้ย
มันก็คือมีความ random ประมาณนึง แต่ว่าผมว่านะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องไปสักพักหนึ่งผมว่าเราก็สามารถควบคุมมันได้แบบ100%แหละว่าแบบ
ครับ อาจจะโดนไปสัก 2-3 ภาพแหละ
สองสามภาพก็รู้ละ
ที่ไม่ค่อยเด็ด
รู้ละอ๋อเนี่ยเราปรับประมาณนี้
เวอร์เกินเราต้องเข้าไปที่มืดๆหน่อยอะไรอย่างนี้
นิดเดียว ผมว่า ทุกคนพอได้เห็นรูปปุ๊บมันก็แบบเออปรับอันนี้อยากได้มืดขึ้นก็ปรับได้เลยให้มืดขึ้น
อ๋อมันก็มีช่วยปรับด้วยมันก็
อยากใส่แฟลชเปิดแฟลชปิดแฟลชได้หมดเลยรวมถึงแฟลชแก้ตาแดงด้วย
มี แฟลช
ก็คือครบมากตัวเดียวครบมากแล้ว
แล้วก็อีกเมื่อกี้อันหนึ่งที่ผมแบบว่า ลองเล็งอยู่นานมากแล้วก็ถามพี่บอมไปหลายทีก็คือเรื่องของระยะโฟกัสของเขา
ครับ ครับ
พอแบบเราเลื่อนมาระยะใกล้สุด 0.3 ถึง 0.6 อ่ะไอ้ตรงช่องมองภาพ OVF ตรงนี้มันจะเหมือนมีเลนส์อีกอันหนึ่งฟลุปลงมาใช่ไหม
ใช่ครับก็คือใน viewfinder เนี่ยมันต้องการเขาเรียกว่า parallax แก้การเหลื่อมของภาพ
อืมอืม อือหือ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมติว่าเราถ่ายไกลๆอ่ะเลนส์เราอยู่ตรงนี้ช่องมองเราอยู่นี้มันห่างกันเท่านี้ใช่ไหมเราถ่ายไกลไม่มีผลอะไรหรอก
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราถ่ายสิ่งที่มันอยู่ใกล้อ่ะ
อืม
คือมันต่างกันนะคือถ้าเกิดว่า
โอเคเข้าใจ
เราส่องจากตรงนี้เราอยากถ่ายภาพมือเต็มๆอ่ะใช่ไหมเราจะส่องจากตรงนี้ไป
อืม
แต่ว่าภาพที่ได้เราจะได้ตรงขอบตรงนิ้วโป้งแทน
อาจจะโดน crop ไปนู่นนี่นั่น
เราจะโดนฝั่งนี้แทน
เพราะว่าเลนส์มันอยู่ทางนี้
แต่ว่าตัวนี้ มินิ99 เมื่อหมุนมาที่ใกล้สุดก็คือ 0.3 เมตร ถึง 0.6 เมตร มันจะมีเหมือนแบบ
เหมือนแบบเลนส์อีกอันหนึ่งใช่
แว่นตา แว่นตาเป็น goggle เล็กๆ อยู่ข้างในที่
แก๊กเข้าไป
วุบลงมาเพื่อแก้ให้
อ่า
parallax เนี่ยมัน
คือให้เหมือนเราเห็นแล้วมันลงมาในนี้นิดนึงเราจะได้ตรงกับอันนี้ปกติ
ใช่มัน correction มาตรงกับ
Instax เราไม่เห็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถูกป่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้การถ่ายภาพมีความแม่นยำมากขึ้น
อืม
หวังผลได้มากขึ้น
อันนี้คือแบบซีเรียสเลยนะเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าเฮ้ยเกิดจากแบบความเข้าใจการถ่ายภาพจริงๆว่าเฮ้ยมันมีปัญหานู่นนี่นั่นแล้วก็ตัวนี้ก็แก้มาให้แล้วด้วยครับผมวันนี้ขอบคุณพี่บอมมาก
อืม ครับผมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ต้องบอกว่า FUJIFILM Instax Mini 99 ตัวนี้ฮะมีทีเด็ดลูกเล่นเยอะมากมายนะแล้วก็เป็นแบบว่าใครที่เป็นสายชอบถ่ายแล้วแบบเฮ้ยมีปริ้นออกมาเลยแล้วก็แจกเพื่อนนู่นนี่นั่นนะตัวนี้น่าสนใจมากแล้วก็มีลูกเล่นมากมายพอที่ทำให้คนนึงเนี่ยเฮ้ยโอเคฉันมี Instax อยู่แล้วนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะซื้ออีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ใส่ไป2ม้วนเลยคือได้ feel แบบปกติแล้วก็ได้ feel ที่แบบเฮ้ยไปเอฟเฟกต์ภาพซ้อนนู่นนี่นั่นนะก็สามารถเอาไปเล่นกันได้ตัวนี้นะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ VlogHappened นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา FOTOFILE ด้วยฮะวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ